สวัสดีครับนักศึกษาครับ วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาทำปฏิบัติการในวิชาสรีรวิทยาของพืชนะครับ ปฏิบัติการในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการหาค่า water potential หรือค่าชลศักย์ในเนื้อเยื่อของพืชนะครับ ซึ่งเราจะมีวิธีการหาค่าชลศักย์ 3 วิธีด้วยกันในวันนี้ วิธีที่ 1 เราเรียกว่าวิธี Chardakov's method นะครับซึ่งเป็นวิธีการ ศึกษาหาค่า water potential โดยการอาศัยการหลักการของการเปลี่ยนแปลงความหนาแน่นของสารละลาย นะครับ วิธีที่ 2 เรียกว่า constant volume นะครับหรือปริมาตรคงที่ และวิธีที่ 3 ก็คือ constant weight หรือ น้ำหนักคงที่นะครับ ซึ่งทั้ง 3 วิธีเนี่ยเราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ แล้วก็ใช้ตัวอย่างในชุดเดียวกันได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ในปฏิบัติการที่1เนี่ยเรื่องของการหาค่า water potential เนี่ยมันมีอุปกรณ์หรือว่ามีสารเคมีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง ครับสำหรับอุปกรณ์แล้วก็เนื้อเยื่อของพืชสารเคมีต่างๆ ที่ใช้ในปฏิบัติการนี้นะครับ สิ่งแรกก็จะเป็น หัวมันฝรั่งนะครับ ซึ่งเราจะใช้ในการหาค่า water potential ของหัวมันฝรั่งนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเราเรียกว่าตัวเจาะนะครับหรือว่า cork borer นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเจาะชิ้นมันฝรั่งนะครับ เพื่อให้ได้ชิ้นที่มีขนาดเท่ากันนะครับ เสมอทุกครั้งที่การที่เจาะนะครับแล้วก็จะมี ใบมีดโกนนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ตัดเนื้อเยื่อของมันฝรั่งนะครับ ส่วนสารเคมีที่เราจะใช้นะครับ ก็มีสารละลายน้ำตาลซูโครสนะครับความเข้มข้นต่างๆนะครับ มีอยู่ 6 ความเข้มข้นด้วยกันนะครับ ได้แก่ความเข้มข้นที่ 0 โมเลลนะครับ 0.1 โมเลลนะครับ 0.2 โมเลล นะครับ 0.3 โมเลล นะครับ 0.4 โมเลลและสุดท้ายก็คือ 0.5 โมเลลนะครับ ซึ่งเราจะทำการแช่เนื้อเยื่อมันฝรั่งในสารละลายซูโครสเข้มข้นต่างๆ เหล่านี้นะครับ มีหลอดทดลองที่ใช้ในการแช่สาร ซึ่งหลอดทดลองจะแบ่งเป็น 2 ชุดด้วยกันนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นชุดที่เรา ใส่น้ำตาลซูโครสเข้าไป แล้วก็แช่ชิ้นมันฝรั่งนะครับ อีกชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นชุดที่เราใส่สารละลายซูโครสเพื่อตั้งทิ้งเอาไว้นะครับ เป็นชุดที่เราเอาไว้เทียบ นะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็จะมีสีเมทิลีนบลูนะครับ เอาไว้ดูว่า สารละลายของเราเนี่ยเอาไว้สังเกตการเคลื่อนที่ขึ้นและลงนะครับ แล้วก็จะมีตัวหลอดหยดหรือว่า dropper นะครับ เอาไว้ในการหยดสารนะครับ แล้วก็มีพวกไม้บรรทัดนะครับ เอาไว้วัด ปริมาตร นะครับวัดความยาวเพื่อหาปริมาตรนะครับ แล้วก็มีพวกเข็มเคียต่างๆ เอาไว้ในการดึงหรือว่านำมันฝรั่งออกจากตัวสารละลาย นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำปฏิบัติการกันเลยนะครับ โอเคนะครับในขั้นตอนที่1นะครับเราก็จะเริ่มทำปฏิบัติการโดยการเจาะชิ้นมันฝรั่งนะครับขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวเจาะหรือว่า cork borer ของเราเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องทำการวัดเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการคำนวณหาปริมาตร นะครับเราได้เส้นผ่าศูนย์กลางของตัว cork borer หรือว่าที่เจาะแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ นำชิ้นมันจะมี2ชิ้นด้วยกันนะครับชิ้นนี้คือชิ้นที่เจาะนะครับแล้วก็ชิ้นนี้คือชิ้นที่เอาไว้แทงให้เนื้อเยื่อมันออกมานะครับ ข้อพึงระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องเลือกใช้มันฝรั่งเนี่ยจากหัวเดียวกันนะครับเพราะว่า ชิ้นมันฝรั่งแต่ละหัวเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างกันของค่า water potential นะครับถ้าเกิดเราเจาะจากมันฝรั่งหลายๆหัวมันก็จะทำให้ค่ามันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เจาะจากชิ้นมันฝรั่งหัวเดียวกันนะครับเพื่อที่จะให้ ค่า water potential มันคงที่นะครับจากนั้นเราก็เอาตัว cork borer เนี่ยมานะครับเสร็จแล้วก็ทำการเจาะนะครับเจาะมันฝรั่งลงไปนะครับเจาะทะลุผ่านไปเลย นะครับแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ ตัวมันฝรั่งอยู่ในตัวที่เจาะนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ จัดการดันนี้ออกมานะครับมันจะค่อยๆดันให้มีมันฝรั่งออกมานะครับเราก็ได้ชิ้นมันฝรั่งนะครับเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับซึ่งเป็นชิ้นมันฝรั่งที่เรารู้ เส้นผ่าศูนย์กลางของมันนะครับว่ามันมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับเราต้องการทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันนะครับ เราได้มันฝรั่งทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันนะครับเราก็เอามาใส่ในจานเพาะเชื้อ นะครับซึ่ง เราเตรียมเอาไว้แล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ใบมีดโกนนะครับซึ่งเป็นใบมีดโกนที่สะอาดแล้วเราก็ทำการตัดตรงส่วนของเปลือกมันจะมีเปลือกอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ก็เราก็ตัดตรงเปลือกนะครับตัดตรงเปลือกสีน้ำตาลน้ำตาลออกก่อนนะครับเพราะว่าตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่เราจะไม่ใช้นะครับก็ตัดออกไป นะครับทำการตัดจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ หั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นนะครับโดยที่ในคู่มือเนี่ยบอกว่าให้หั่นมันฝรั่ง นะครับ ให้มีความยาวขนาด3เซนติเมตรนะครับเราก็วัดความยาวของชิ้นมันฝรั่งเป็น3เซนติเมตรนะครับแล้วเราก็ทำการตัดมันฝรั่งให้เป็นชิ้น นะครับด้วย ความยาวเท่ากับ3เซนติเมตรนะครับ นี่คือ3เซนติเมตรนะครับ1ชิ้น นะครับเอามาเรียงเอาไว้พร้อมที่จะเอาไว้ทดลองนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับเราก็จะได้ชิ้นมันฝรั่งทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับซึ่งมีความยาวเท่ากัน แล้วก็ปริมาตรมันจะเท่ากันนะครับก่อนที่เราจะเอาไปทดลองต่อเนี่ยนะครับเราเนื่อง อันนี้เราได้มันฝรั่งที่มีปริมาตรเท่ากันนะครับหมดแล้วนะครับแต่ว่าในแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีน้ำหนักไม่เท่ากันเพราะว่าในชิ้นมันฝรั่งอาจจะมีความแตกต่างกันของปริมาณน้ำนะครับในชิ้นมันฝรั่ง การทดลองในส่วนของ วิธีการหาค่า water potential โดย constant weight เนี่ยหรือว่าน้ำหนักคงที่เนี่ยเราจะต้องศึกษาโดยการเปลี่ยนดูการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักของชิ้นมันฝรั่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเอาตัวมันฝรั่งเนี่ยไปชั่งน้ำหนักก่อนนะครับเป็นน้ำหนักเริ่มต้นนะครับแล้วพอแช่ปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเอามาชั่งตอนเป็นน้ำหนักสุดท้ายนะครับเพื่อที่จะดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งทั้ง 6 ชิ้นนี้นะครับไปชั่งน้ำหนักก่อนนะครับแล้วก็บันทึกน้ำหนักของแต่ละชิ้นเอาไว้นะครับอย่าให้สลับกันนะครับเพราะว่าชิ้นเบอร์เท่าไหร่เนี่ยก็จะต้องเป็นน้ำหนักของชิ้นเบอร์นั้นนะครับโอเคนะครับเราไปชั่งน้ำหนักกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการชั่งน้ำหนักของมันฝรั่งนะครับโดยที่เราจะใช้เครื่องชั่งนะครับก่อนที่เราจะชั่งเราก็ต้องวางเครื่อง ตัวจานเพาะเชื้อหรือว่ากระดาษลงไปบนเครื่องชั่งก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เครื่องชั่งเราได้เปื้อนนะครับจากพวกมันฝรั่งอะไรพวกนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการเท นะครับให้มันเป็นศูนย์ นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ชั่งชิ้นมันฝรั่งแต่ละชิ้นนะครับโดยที่เราต้องทำเครื่องจำเอาไว้นะครับว่าชิ้นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 แล้วก็เบอร์ 6นะครับเราก็ทำการชั่งมันฝรั่งนะครับแต่ละชิ้นแล้วก็บันทึกน้ำหนักนะครับอันนี้คือชิ้นที่1นะครับเราก็ดูน้ำหนักนะครับบันทึกน้ำหนักเอาไว้ นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ชั่ง แล้วก็จนครบ 6 ชิ้น ขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นการนำชิ้นมันฝรั่งไปแช่ในสารละลายซูโครสความเข้มข้นต่างๆนะครับซึ่งเรามีทั้งหมด 6 ความเข้มข้นด้วยกันนะครับก็คือ 0 0.1 0.2 0.3 0.4 แล้วก็ 0.5 นะครับโดยที่เราจะแช่มันฝรั่งในหลอดทดลอง นะครับ2ชุดด้วยกันนะครับชุดละ 6 หลอดนะครับเราก็ต้องทำการติดฉลาก ในแต่ละหลอดให้เรียบร้อยโดยที่หลอดเบอร์1เนี่ยนะครับก็จะเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่ากันก็คือ0โมลาร์นะครับหลอดที่ 2 คู่ที่ 2 ก็จะเป็น 0.1 คู่ที่ 3 ก็เป็น 0.2 คู่ที่ 4 ก็จะเป็น 0.3 นะครับ 0.4 แล้วก็ 0.5 โมแลลนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ติดฉลากให้เรียบร้อยนะครับ ติด label ของแต่ละหลอดให้เรียบร้อย นะครับแล้วเราก็เอาสารละลายซูโครสความเข้มข้นต่างๆนะครับมาตวง โดยที่เราจะใส่ในแต่ละหลอดเนี่ยก็คือ5มิลลิลิตรนะครับ5มิลลิลิตร นะครับใส่เข้าไป5มิลลิลิตร นะครับในหลอดที่เบอร์ความเข้มข้น0ก็ใส่0นะครับ ใส่หลอดที่มันความเข้มข้นเท่าๆกันนะครับ จากนั้น เราก็มันฝรั่งนะครับทั้ง6ชิ้นที่เราเตรียมมาก่อนหน้านี้นะครับโดยที่เราบันทึกน้ำหนักไว้ก่อนนะครับใส่ลงไปในหลอดทดลองในแต่ละความเข้มข้นนะครับโดยที่ใส่1หลอดต่อ1ชิ้นนะครับแบบนี้นะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ ก็แช่มันฝรั่งแบบนี้ทิ้งไว้2ชั่วโมงนะครับทำให้ครบ6หลอด เราก็จะได้ชุดการทดลองนะครับโดยที่ชุด ในเซตที่1เนี่ยนะครับก็คือข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นชุดที่เรามีสารละลายซูโครสเข้มข้นต่างๆแล้วก็แช่มันฝรั่งนะครับส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นตัวความเข้มข้นเดียวกันนะครับแต่ว่าเราไม่แช่นะครับตั้งทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับแล้วก็เราก็จะมาเอาชิ้นมันฝรั่งออกนะครับจากนั้นเราก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงความหนาแน่นของสารละลายนะครับระหว่างก่อนแช่กับหลังแช่ดูว่ามันมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง นะครับเราก็จะสามารถ บอกได้ว่า ความเข้มข้นไหนนะครับที่เราจะเอาไปใช้ในการหาค่า water potential ของชิ้นมันฝรั่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์ทิ้งไว้2ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาบันทึกผลการทดลองกัน ครับตอนนี้เราก็แช่มันฝรั่งไว้ในสารละลาย ซูโครสเป็นเวลา2ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ผลเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเราก็จะทดสอบทั้ง3วิธีด้วยการทดสอบด้วย Chardakov's method นะครับแล้วก็ constant volume แล้วก็ constant weight นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอาชิ้นมันฝรั่งออกมาจากตัว สารละลายซูโครสก่อนนะครับ เอามาแบบนี้นะครับอาจจะใช้วิธียังไงก็ได้นะครับเทสารละลายออกก่อนหรือว่าจะใช้วิธี ยังไงก็ได้ที่จะเอามันฝรั่งออกมานะครับ แล้วก็ซับมันฝรั่งให้แห้งนะครับก็ไม่ให้มันหมาดนะครับอย่าให้มันมีตัวน้ำ สารละลายอยู่ข้างนอกนะครับเนาะ นะครับลองเอามือบีบๆดูก็ได้นะครับว่ามันมีความเต่งมันมีความเหี่ยวเมื่อเทียบกับตอนก่อนแช่มากน้อยแค่ไหนนะครับจากนั้นเนี่ยมันฝรั่งชิ้นนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเอาไปทำการวัดปริมาตรนะครับก็คือเอา ไม้บรรทัดนะครับวัดว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยมัน3เซนนะครับแล้วตอนสุดท้ายที่เราแช่ปุ๊บเนี่ยนะครับปริมาตรมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงนะครับทั้งความยาวแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางของชิ้นมันฝรั่ง นะครับแล้วก็บันทึกผลของมันฝรั่งแต่ละชิ้นนะครับพอบันทึกปริมาตรเสร็จแล้วบันทึกความยาวกับเส้นผ่าศูนย์กลางเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องเอาไปชั่งน้ำหนักนะครับเพื่อเทียบกับว่าน้ำหนักก่อนแช่กับน้ำหนักหลังแช่นะครับว่ามันมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของน้ำหนักยังไงบ้าง นะครับแล้วก็บันทึกผลของแต่ละความเข้มข้น นะครับทำแบบนี้จนทุกๆชิ้นของมันฝรั่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมา หา ค่า water potential โดยวิธี Chardakov อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราก็ได้มันฝรั่งทั้ง 6 ชิ้นนะครับที่เราเอามาจากสารละลายแล้วนะครับเราก็เอาไปวัดปริมาตร ก็คือวัดความยาวแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเอา สารละลายที่เราแช่กับสารละลายที่เป็น control นะครับมาทำการเปรียบเทียบกันว่าหลังจากที่เราแช่มันฝรั่งแล้วเนี่ยนะครับความหนาแน่นของมันจะเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงนะครับโดยที่เราจะใช้สี methylene blue นะครับ methylene blue โอเคนะครับ โดยที่เราจะหยดสี methylene blue นะครับใส่เข้าไปใน ตัว test solution นะครับก็คือตัวที่เราแช่มันฝรั่ง นะครับหยดเข้าไปประมาณสัก3หยดนะครับ 4-5 หยดก็ได้นะครับดูว่าคือเป็นตัวที่ทำให้มันดูสีสังเกตเห็นสีชัดเจนนะครับคือทำให้สีของสารละลายมันมีสีนะครับเนื่องจากว่าอันนี้มันความข้นค่อนข้างน้อยนะครับอาจจะต้องเพิ่ม หยดนิดนึงนะครับวัตถุประสงค์คือต้องการให้เห็นสีแต่ว่าเราก็ไม่ต้องการใส่มากเกินไปจนความข้นมันเปลี่ยนนะครับเสร็จแล้วก็เขย่านะครับเราก็จะพอมองเห็นสีละถ้าเกิดเราเทียบกันปุ๊บเนี่ยนะครับอันนี้คือสีตอนที่เป็น control นะครับ เนาะ ก็เราก็จะใส่ในทุกๆหลอดนะครับ ประมาณ5หยด หยด สี methylene blue ลงไปแล้วนะครับเราก็เขย่าให้เข้ากันนะครับเพื่อที่ทำให้สารละลายเรามีสีนะครับทั่วทั้งหมดเลยนะครับ เขย่าแบบนี้นะครับ เขย่าแบบนี้ นะครับเราก็จะมีความข้นก็คือ0นะครับ 0.1 0.2 0.3 0.4 แล้วก็ 0.5 โมลนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาหลอดหยด นะครับหลอดหยดต้องหลอดใครหลอดมันนะครับอย่าผสมกันนะครับความเข้มข้นใดเข้มข้นหนึ่งนะครับเราก็จะเอาหลอดหยดเนี่ยนะครับหยด ดูดสารละลายที่เป็น test solution ก็คือที่มีสีนะครับดูดมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำไปหยดลงในสารละลายที่เป็นชุด control ที่เวลาเราหยดลงไปเนี่ยนะครับปลายของหลอดเนี่ยจะต้อง จุ่มลงไปบริเวณกลางๆหลอดนะครับเพื่อที่จะปล่อยสารละลายที่เป็นสีนะครับแล้วก็สังเกตว่าสารละลายที่เป็นสีนั้นเนี่ยมันมีการลอยขึ้นนะครับนั่นก็หมายความว่ามันมีความหนาแน่นน้อยลงนะครับหรือถ้าเกิดว่าหยดไปปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วมันจมลงข้างล่างก็แสดงว่ามันมีความหนาแน่นมากขึ้นนะครับแต่มันจะมีอยู่1หลอดนะครับที่พอหยดลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับสีของมันเนี่ยอยู่นิ่งกับที่ก็คือความหนาแน่นของมันเนี่ยเท่าเดิมนะครับเท่ากับตอนตั้งต้นนั่นก็คือเป็นหลอดที่เราจะเอาไปใช้ในการหาค่า water potential ของมันฝรั่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะหยดให้ดูนะครับ เริ่มต้นจาก0ก่อนนะครับอันนี้คือหลอดที่เป็น0มิลลิโมลาร์นะครับ อาจารย์ก็ดูดมาแบบนี้นะครับดูดแบบนี้ เสร็จแล้วอาจารย์ก็เอาหลอดที่เป็น ศูนย์ ที่เป็น control นะครับแล้วก็ เห็นไหมครับปลายหลอดของอาจารย์จุ่มลงบน ตรงไปตรงกลางหลอดนะครับจากนั้นเนี่ยก็ปล่อย สีนะครับปล่อยสี นะครับแล้วก็ดูว่า สีนั้นของ เมทิลีนบลูเนี่ยนะครับมันมีการจมลงหรือมันมีการลอยขึ้น นะครับถ้าเกิดมันจมลงก็แสดงว่าความหนาแน่นมันมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือที่เป็นศูนย์นะครับศูนย์ เราก็เปลี่ยน หลอดหยดสำหรับทุกๆความเข้มข้นนะครับต่อมาก็จะเป็น 0.1 โมลนะครับก็ดูด ขึ้นมานะครับดูดขึ้นมา แล้วเราก็เอาหลอดที่เป็น control นะครับของ 0.1 นะครับมาทำการ หยดลงไปนะครับดูว่า สารละลายของเราเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ ขึ้นหรือลงหรืออยู่กับที่ นะครับอันนี้คือ 0.1 นะครับ ต่อมาเป็นความเข้มข้น 0.2 โมลนะครับ 0.2 โมล อาจารย์ก็เอาที่เป็นหลอดที่เป็น test หลอดที่เป็น control ของ 0.2 นะครับมาหยด นะครับสังเกตดูนะครับว่ามันมีการเคลื่อนที่ยังไงบ้างนะครับของสีนะครับ สังเกตดูเองนะครับจะได้บันทึกผลการทดลองถูก ต่อมานะครับเป็น 0.3 โมลนะครับ 0.3 โมลอาจารย์ก็ดู ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอา control solution ที่เป็น 0.3 เนี่ยนะครับมาเราก็ทำการหยดสีลงไปนะครับดูว่าสีมันมีการเคลื่อนที่ ขึ้นหรือลงยังไงนะครับสังเกตดูนะครับ นะครับนี่คือ 0.3 ต่อไปก็คือ 0.4 นะครับอาจารย์ดูด 0.4 ขึ้นมาเลยนะครับ 0.4 แล้วก็หยดลงไปในสารละลาย control ของ 0.4 นะครับสังเกตดูนะครับว่า solution มันมีการเคลื่อนที่ยังไงบ้างขึ้นลงหรือว่าอยู่กับที่นะครับ นี่คือ 0.4 นะครับต่อมาก็คือ 0.5 อาจารย์ดูด 0.5 มาเลยนะครับ แล้วก็หยดลงบน control ที่เป็น 0.5 นะครับ ดูนะครับว่ามันมีการเคลื่อนที่ยังไงนะครับก็บันทึกผลการทดลองนะครับแล้วก็ ทำรายงาน นะครับตามที่อาจารย์มอบหมาย